ส้ม ว้าย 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 ว้ายรสนี้ว้าย ว้ายเช็ดก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสลามสีรุ้งกันค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีรุ้งมันต้องมีเจ็ดสีเนาะแต่ว่าพี่เกดมีสีอยู่แค่ไม่กี่สีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้วยที่เราจะใส่เป็นหลายๆสีเนี่ยมันเป็นถ้วยแบบเล็กๆกันนะคะ คิดว่าน่าจะใส่ได้สักประมาณสามสีเท่านั้นนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะใส่สีไหนบ้างพี่เกดมัดผมด้วยน่ารักไหม <laughs> โอเค พี่เกดคิดว่านะคะพี่เกดน่าจะใส่เป็นสีชมพู แล้วก็สีส้มไหม ชมพูแล้วก็สี ฟ้าแล้วก็สีส้มแล้วกันนะคะ หรือไม่ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าระหว่างฟ้ากับเขียวจะเอาอะไร แต่สีม่วงก็ยังไม่เคยทำเลยกลัวเยอะมากเลยเนี่ยดูสิโอ้ไม่หยดลงไปอ่ะ โอเคเรียบร้อย เอาหยดนิดๆให้มันเป็นแบบเป็นสีใสๆก็พอนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยพี่เกดจะทำกลิ่นเดียวกันทั้งสามสีเลย เพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะตีกันมั่วไปหมดเลยนะคะ กลิ่นที่พี่เกดจะใช้ก็คือกล้วยนั่นเอง นี่ กลิ่นกล้วยนะคะชื่อดื่มมีกล้วยอยู่ที่ ข้างๆเขาแปะสติกเกอร์กลิ่นกล้วยเอาไว้หยดไปเลยหนึ่งหยดอ่า เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อันนี้สีชมพูใช่ไหมเราก็ต้องใส่กับเพชรสีแดงค่ะ อืม ฮึบ อือเว้ย ใช้ช้อนนะคะ ตักกากเพชรลงไป อันนี้เนี่ยใส่กากเพชรไม่ต้องเยอะ ใส่ครึ่งช้อนก็พอ เพราะว่าน้ำยาเรานิดเดียวไม่งั้นสีมันจะแบบว่าตีกันเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ลองต้องคนก่อนนะ มา ถ้าพี่เกดผิดพลาดตรงไหนก็ เขียนบอกพี่เกดด้วยนะคะ โอเค เอ้ยชมพูมันก็เป็นชมพูใสๆนะคะ มีกากเพชรเข้ามาด้วยมันก็จะแบบเออดูดีขึ้นมานิดนึงอะนะ มันน้อยไปไหม <laughs> พอน้อยไปปุ๊บมันก็เลยดูแบบคนลำบากอะไรอย่างงี้ มาแล้วเดี๋ยวเรามาใส่น้ำยา ทำให้มันไอ้นี่กัน อันนี้จริงๆเราต้องใส่แค่นิดนิดเดียวแบบนิดเดียวเยอะนิดเดียวเลยจริงๆนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาใส่มันกันนะคะ ฮึบเขาบอกว่าให้ถ้าเกิดว่าทำแบบเวอร์ชั่นเต็มเนี่ยมันต้องใส่ครึ่งถ้วยนี้งั้นอันนี้เนี่ยเราใส่แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วมันก็เปลืองมากๆด้วยนะ ฮึบโอเคเท่านี้พอ เท่านี้พอแล้วเราจะไม่เพิ่ม ใจเย็นลูกใจเย็นอ่าแล้วก็ปิดฝามันค่ะเขาบอกว่าน้ำยาทำสลามเนี่ยแพงมากเลยนะใช่ไหมมีน้องๆพิมพ์มาบอกว่าพี่เกดอย่าใส่เยอะมันแพงโอเคงั้นเดี๋ยวเราตอนนี้เนี่ยเรามาคนของสีชมพูกันดูนะคะ ดูสิว่าเนี่ยเห็นไหมข้างในเนี่ยเหลืออยู่กับตีดเดียวเท่านั้นเองเห็นป้าพี่เกดโฟกัสไม่ค่อยเห็นเนาะเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวขอคนอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ในขวดรอกันเลยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมันยังเป็นฟองอยู่เลยอะฟองฟอดเลยว่ะ อาจจะต้องคนจนฟองหมดหรือเปล่าฮึบ เฮ้ยนี่ไงเริ่มแล้วได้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 แล้ว เดี๋ยวนะติดมือไหมเนี่ยอ๋อไม่ติดไม่ติดโอเคนี่เดี๋ยวไปเก็ตให้ดู สีเดียวกับผมพี่เกตเลยทุกคน ดูสิ เอ้ยสีเดียวกับผมเลยมา แล้วเราก็ขอขออนุญาตพี่เกตคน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 มันเพิ่มกว่านี้นิดนึงนะคะ ติดที่ไม้พายก็โอเคเรียบร้อย พี่เกตตักใส่ ถ้วยเลย แล้วก็เดี๋ยวอันต่อไปพี่เกตว่าจะทำสีฟ้านะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องรอ ให้มันเนียนไปกับพื้นก่อนนะนะโอเค โอเคค่ะตอนนี้นะคะมันก็ นี่นะคะเนียนไปกับพื้นแล้วนะคะมันก็ค่อยๆแบบว่า เนียนลงไปด้านล่างอะนะงั้นเดี๋ยวตอนนี้พี่เกดทำสีฟ้ารอให้มันเนียนแล้วก็จะได้วางทับลงไปอีกชั้นหนึ่งเลยแล้วกันนะคะโอเคพี่เกดใส่กาวลงไปที่ คนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวใส่สีฟ้าลงไปคราวนี้เนี่ยจะบีบแค่นิดเดียวเหมือนกัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะเข้มมากๆอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค หยดเดียวรู้เรื่อง จริงๆพี่เกดว่าหยดไอ้หยดเดียวเนี่ยมันก็ยังสีเข้มเลยนะแล้วก็กลิ่นกล้วยเหมือนเดิมนะคะลงไป ชึบอ่า พอเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ นี่กากเพชรสีฟ้าค่ะอู้ตรงแต่กากเพชรสีแดงมันเข้ากับสีชมพูดีเนาะสวยมากเลยอะมา สีรุ้งอืดสกุชชี่รุ้งนะคะแล้วก็ใส่สีฟ้าลงไปแค่ครึ่งเดียวพอ ครึ่งเดียว คืนเทคืน อ่าสีฟ้าเนี่ยคล้ายๆกับ Let it go เอลซ่าเลยนะคะโอเคเฮ้ยมีเศษดาวร่วงอยู่ที่นี่ใส่ลงไปนิดนึงแล้วกัน แล้วก็คนเลยค่ะ โอ้ยสวยอีกแล้วอันนี้เหมือนพี่แกใส่กาวน้อยเลยอะดูดิ น้อยมากใส่น้อยกว่าเมื่อกี้ น้อยไปหรือเปล่า เรียบร้อยได้แล้วไม่รู้ว่ามันเยอะไปไหมนะคะโหยเป็นฟองเลยอะ ฟองฟอดเลย โอเค คราวคราวต่อไปเดี๋ยวพี่เกดจะชั่งตวงวัดให้มันดีๆกว่านี้แล้วกัน เย้ ตอนนี้นะคะ สีฟ้าพี่ก็ออกมาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามันน้อยเกินไปอ่ะ จำนวนมันน้อยกว่านะคะ เอ้ย ทางนี้ทางนี้สวย แต่ว่ามันยังมีฟองๆอยู่นะ เดี๋ยวรอดูแบบว่าเสร็จหมดเลยดีกว่านะคะ พี่เกดจะลองสีเขียวดูอีกนิดนึงแล้วกันนะ มางั้นเรามาทำสีเขียวกันเลยนะคะ มันอาจจะค่อยๆกระจายกระจายกันไปนะ แล้วก็อุ้ยปิดฝานะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะมีเสียงอึดอัดเอออาเวอร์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 บ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาคนมันกันนะคะ ครั้งนี้น้องๆมาว่าพี่เกดไม่ได้แล้วแน่นอนนะคะ พี่เกดใช้ไม้พายแล้วนะคะ ครั้งนั้นใช้มือ น้องบอกว่าไม้พายมันต้องเอามาใช้คนนะคะพี่เกดพี่เกดใช้มือได้ยังไงคะเขามีไม้พายมาให้คนนะคะ พี่เกดต้องขอโทษด้วยนะคะ ตอนนั้นพี่เกดยังเป็นครั้งแรกอยู่นะคะ ผิดพลาดเล็กน้อยต้องขออภัยนะคะ อึ๊บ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 นี่เรียบร้อยค่ะ สีเหลืองนะคะ สวยงาม จึ๊กจึ๊กจึ๊กแต่มันก็ยังไม่ค่อยติดดีเกดไม่แน่ใจว่าพี่เกดใส่ไอ้นี่เยอะเกินไปหรือเปล่านะ สารทำสลาม ขึ้นฟองอีกแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วสวยงาม รอให้ฟองมันหายไปอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเอาใส่โหลลงไปในนั้นนะคะเออแต่ว่ามันเหมือนตอนนี้สีเหลืองมันดูเยอะยังไงก็ไม่รู้อะ ตอนนี้นะคะพี่เอก็กำลังจะใส่สีม่วงลงไปเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่านี่สวยมากๆเลยทุกคน มันเป็นสีเริ่มสีรุ้งแล้วนะคะ ชมพู ฟ้าเหลือง แต่ว่าพอเหลืองเนี่ยมันไปใกล้กับฟ้ามันก็เลยคล้ายเขียวประมาณนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยพี่เกดจะทำสลามสีเขียวเอาไว้ชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง แต่ว่าจากที่มองดูแล้วนะคะ สีฟ้ามันก็คล้ายเขียวไปแล้วพี่ก็เลยว่าจะทำสีม่วงนั่นเอง แล้วก็เตรียมกากเพชรสีม่วงใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในนี้พี่เกดก็ใส่น้ำยา เอ่อ ใส่กาวกับใส่สีม่วงลงไปแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่กากเพชรสีม่วงลงไปเลยค่ะ ฮึบ ไม่ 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 ไม่เยอะเกินไปละ ถ้าเกิดฟองฟอดๆเลยไม่ค่อยโอเค นี่นะคะ อันนี้คือสีม่วงที่พี่เกดทำอยู่นะคะ กำลังคนๆอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าพอใส่ลงไปในถ้วยแล้วเนี่ยมันจะอลังการแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะคะ ขออนุญาตคนก่อนละกันนะ เสร็จแล้ว เย้ ทำสีม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีม่วงก็จะอยู่ด้านหน้าเนาะ ส่วนด้านล่างก็จะไล่ลงไปนะคะ พี่เกดก็เป็นมือใหม่หัดทำนะ อาจจะดูเละเทะไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็ทำออกมาได้ทั้งหมดนะคะ ห้าชั้น ชั้นแรกนะเป็นสีชมพู สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีม่วงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าน้องๆแบบว่าพี่เกดเละมากเลยอะไรเงี้ย เออ มันก็ไม่ได้เละหรอกแต่ว่าพี่เกดมือใหม่ไง ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงให้มันแบบว่าเป็นชั้นๆๆๆแบบสวยงามอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็เป็นสลามที่สำเร็จออกมาแล้วนะคะ เออ เดี๋ยวลองมาจิ้มๆกันดูแล้วกันนะ มา ไม่รู้ว่ามันติดฝาด้วยเนี่ย มันดูติดฝาด้วยเห็นไหม อาจจะเป็นเพราะว่าพี่เกดใส่น้อยเกินไปหรือเปล่านะคะ โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า มาจิ้มๆกันนะคะ นิ้วยังเหลืองอยู่เลยอะ ถ้าจิ้มไปแล้วมันจะเละไหม ลองดูแล้วกันเนาะ มา งั้นเดี๋ยวเรามาจิ้มกันนะคะ อ่าได้อยู่อุ้ยเริ่มเละแล้วสีมันจะปนกันไหมทุกคนเสียวมากเลยนะคะ เย้แต่ว่าก็ทำสำเร็จแล้วนะ ตอนแรกเนี่ยว่าจะทำแค่สามชั้นนะคะเพราะคิดว่ามันน่าจะเกินแน่ๆเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกินแล้วมันก็ไม่เลอะติดมือด้วยนะคะ แต่อันนี้ที่เลอะเนี่ยเพราะว่าสีสีที่เรา <laughs> สีผสมอาหารหรือว่าเป็นสี ไม่แน่ใจว่าสีอะไรนะคะเขาให้เรามาด้วยนะคะ เลอะมือเลยเห็นไหม เออโอเคค่ะ ยังไงวันนี้พี่เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้พี่เกดไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คราวหน้ามาดูกันว่าพี่เกดจะมารีวิวอะไรนะคะ วันนี้พี่เกดไปแล้ว บ๊ายบาย น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย